สวัสดีจ้า คลิปนี้พบกับน้อง Frills ค่ะ น้อง Frills เป็นกุหลาบ spray rose ทุกคนดูสิคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ดูดอกน้องมีเป็นสีชมพูนะคะ มีหลายโทนสีดูสิคะเนี่ย สีนี้ใกล้เคียงไม่ใช่ใกล้เลยค่ะ เหมือนของจริงมากเลยค่ะ เหมือนที่ตาโสภีเห็นเลยนะคะ พอบานเต็มที่น้องก็จะสีชมพูเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เริ่มบานแย้มเป็นสีชมพูแบบชมพูโอโรสค่ะทุกคน และมีไล่ layer ในแต่ละกลีบด้วยนะคะ ดอกเล็กๆก็จะเป็นชมพูอ่อนๆนี่นะคะ สวยมากน่ารักมากค่ะ น้องดอกไม่ใหญ่นะคะ เป็น spray rose นะคะ ดอกกุหลาบที่ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ น้องชื่อน้อง Frills ค่ะทุกคน น้อง Frills นะคะ เนี่ยค่ะ บานเต็มต้นเลยนะคะ น้อง Frills โสภีลงกระถางได้วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ น้องยังบานต่อเนื่องเลยนะคะ นะคะทุกคน มองไกลๆนี่คือเหมือนพุ่มเฟื่องฟ้าเลยนะคะ แต่เป็นเฟื่องฟ้าที่สีหวานสวยมาก และก็มีรูปทรงดอกที่น่ารักมากค่ะทุกคนชอบมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ดอกเล็กๆค่ะ เล็กๆแต่น่ารักมากเลย มีกลิ่นหอมนะคะโสภีจะได้กลิ่นหอมน้องตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวขอลองดมดูก่อนนะคะ เมื่อวานตอนเย็นมาดมได้กลิ่นค่ะ อ๋อ ตอนเช้าก็ได้กลิ่นอ่อนๆค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นจะมีกลิ่นที่หอมแรงกว่าตอนเช้านะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นกลิ่นที่หอมแรงมากๆ เหมือนกุหลาบที่มีกลิ่นหอม อย่างเช่นพวกซูเคร่หรือว่าโอ๊บพวกนี้นะคะ มันเขาจะหอมแรงอยู่แล้วนะคะ แต่นี่น้องก็จะมีกลิ่นนะคะ ถือว่าหอมแต่ไม่หอมมากนะคะ ค่ะ ให้ดูความน่ารัก ความหวาน ความสดใสของน้อง โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ลาไปกับช่อนี้นะคะ